สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเส้นทางแห่งปัญญาวันนี้จะนำพาเข้าสู่ธรรมะเรื่อง เมื่อไม่กลัวการเดินลำพังใจก็เริ่มเป็นอิสระ ในยามที่ชีวิตต้องเดินลำพัง หลายคนหวาดกลัว เพราะความเงียบมันดังเกินไป เพราะไม่มีเสียงของใครมาคอยปลอบใจ ไม่มีเงาของใครเดินเคียงข้าง ไม่มีมือของใครมาคอยจับไว้ยามสะดุดล้ม แต่แท้จริงแล้วการเดินลำพังมิได้เป็นเครื่องหมายของความโดดเดี่ยว หากแต่เป็นจุดเริ่มต้นของการรู้จักใจตนเองอย่างแท้จริง เมื่อไม่มีใครอยู่รอบกาย ใจจะเริ่มมองเห็นเงาของตัวเอง เห็นความกลัว เห็นความฟุ้งซ่าน เห็นสิ่งที่ตนเคยหนีมาตลอด การอยู่คนเดียวจึงไม่ใช่ความทุกข์ หากแต่เป็นการเปิดโอกาสให้ใจได้เรียนรู้ความจริง ว่าทุกข์และสุขนั้นมิได้มาจากโลกภายนอก แต่มาจากความคิดและการยึดมั่นถือมั่นในใจตนเองทั้งสิ้น เมื่อใจกล้าเผชิญกับความลำพัง ใจจะค่อยๆเบิกบาน เพราะไม่มีสิ่งใดต้องปรุงแต่งเพื่อให้ใครพอใจ ไม่มีภาพลักษณ์ต้องรักษา ไม่มีเสียงใดต้องเอาใจ มีเพียงความจริงที่ปรากฏในปัจจุบันขณะ ความจริงนั้นอาจเงียบ แต่อบอุ่นอาจว่างเปล่า แต่ว่างอย่างมีสติและในความว่างนั้นเอง ใจเริ่มพบอิสรภาพ อิสรภาพไม่ใช่การหนีจากผู้คน แต่อิสรภาพคือการอยู่ท่ามกลางผู้คน โดยไม่ถูกครอบงำด้วยความคิดของเขา ไม่หวั่นไหวเมื่อถูกชม ไม่เศร้าเมื่อถูกตำหนิ ไม่หลงเมื่อได้ ไม่ทุกข์เมื่อเสีย เพราะใจที่เป็นอิสระนั้นไม่ต้องพึ่งเงื่อนไขใดจากโลก มันเบา มันนิ่ง และมันรู้ เมื่อใจไม่กลัวการเดินลำพัง ใจก็ไม่ต้องไขว่คว้าหาที่พึ่งพิงภายนอก เพราะมันเริ่มเห็นว่าที่พึ่งที่แท้จริงอยู่ภายใน อยู่ในความรู้สึกตัว อยู่ในสติ อยู่ในปัญญาที่เห็นความเกิดดับของทุกสิ่ง ใจที่รู้เช่นนั้นย่อมไม่หลงติดกับรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ไม่ยึดในคนในสิ่งของหรือแม้ในความคิดของตนเอง มันจะค่อยๆคลายการยึดถือ และนั่นคืออิสรภาพที่แท้ ผู้ที่กลัวการเดินลำพัง มักยังกลัวการพบตัวเอง เพราะในความเงียบนั้น ใจจะสะท้อนทุกสิ่งออกมาอย่างซื่อสัตย์ สิ่งที่เราไม่อยากเห็นจะปรากฏชัด สิ่งที่เราปิดบังจะเผยตัว แต่เมื่อเรากล้ารับรู้โดยไม่หนี กล้าดูโดยไม่ตัดสิน ใจจะเริ่มโปร่งเบา จะเริ่มเข้าใจคำว่า ไม่ต้องเปลี่ยนโลก แค่เข้าใจโลกก็เพียงพอ ผู้ที่รู้จักอยู่กับความลำพังอย่างสงบ จะเข้าใจคำสอนของพระพุทธเจ้าว่า ผู้รู้ตนย่อมเป็นผู้ไม่ประมาท เพราะการรู้ตนคือการรู้ความจริงของธรรมชาติภายใน เห็นการเกิดดับของเวทนา ของอารมณ์ ของความคิด และเมื่อเห็นชัดเจนพอ ใจจะไม่ต้องดิ้นรนอีกต่อไป มันจะเดินอย่างอิสระ จะอยู่กับทุกสิ่งอย่างที่เป็น การเดินลำพังจึงไม่ใช่หนทางแห่งความเศร้า แต่คือหนทางแห่งการตื่นรู้ เพราะในความเงียบของทางนั้น เสียงธรรมจะดังก้องอยู่ในใจ สอนให้รู้จักปล่อยวาง สอนให้เข้าใจความไม่เที่ยง สอนให้เห็นความงามของความว่าง และเมื่อใจได้สัมผัสความว่างนั้นจริงๆ จะรู้ว่าทั้งชีวิตนี้ไม่เคยลำพังเลย มีธรรมอยู่กับเราเสมอ เพราะแท้จริงแล้ว ผู้ที่ไม่กลัวการเดินลำพัง คือผู้ที่เริ่มพบเพื่อนแท้ในใจตนเอง คือสติ คือปัญญา คือธรรมที่ไม่เคยทอดทิ้งเราแม้ชั่วขณะเดียว และเมื่อใจเข้าถึงธรรม แม้จะอยู่เพียงลำพังในป่าใหญ่ หรือกลางความวุ่นวายของโลก ใจนั้นก็ยังคงสงบเย็น ดุจดอกบัวที่บานท่ามกลางโคลนตม มิได้เศร้าหมองเพราะความเปื้อน แต่เบิกบานเพราะได้รู้แจ้งในความจริงของชีวิตว่า แท้จริงแล้ว เราไม่เคยเดียวดายเลย เพียงแต่ก่อนหน้านี้เราไม่เคยมองเห็นธรรมในใจเท่านั้นเอง ในบัดนี้ ให้เรานิ่งลงสักครู่ หยุดเสียงวุ่นวายภายนอก หยุดการแสวงหาความมั่นคงจากสิ่งรอบตัว แล้วหันมาสำรวจการเดินของตนเอง การเดินที่อาจไม่มีใครคอยดูแล ไม่มีใครคอยชื่นชม ไม่มีใครคอยตัดสิน แต่มีเพียงก้าวเท้าของเราเอง มีเพียงลมหายใจที่เข้ากับออก และมีเพียงใจที่ต้องเผชิญความจริงโดยลำพัง การเดินลำพังเป็นครูผู้เงียบ มันสอนให้รู้จักประสบการณ์ที่แท้ ไม่ใช่ประสบการณ์ที่ถูกแต่งแต้มเพื่อให้ผู้อื่นเห็น เมื่อไม่มีผู้ชม ใจได้ถอนหน้ากากที่เคยสวมใส่ ความคิดที่เคยแสดงออกเพื่อความชื่นชมจะค่อยๆเงียบลง สิ่งที่เหลืออยู่คือความจริงของเวทนา ความเห็นและการรับรู้ที่บริสุทธิ์กว่าเดิม การกลัวความโดดเดี่ยวมาจากการยึดติด ยึดติดทั้งกับคน กับบทบาท กับคำชม และกับความคาดหวัง เมื่อละการยึดติดนั้นได้บ้าง ใจก็เริ่มมีพื้นที่ พื้นที่ที่ไม่ถูกยัดเยียดด้วยภาพลวง พื้นที่ที่ให้ความสดชื่นแก่การมองเห็นความจริงของทุกข์และความไม่เที่ยง และเมื่อใจมีพื้นที่เช่นนี้ มันจึงสามารถหายใจอย่างแท้จริง หายใจโดยไม่ต้องแบกภาระของการพิสูจน์ตัวเองให้โลกยอมรับ การอยู่คนเดียวสอนให้รู้จักการเป็นเพื่อนกับตนเอง ไม่ใช่เพียงยอมรับข้อดี แต่ยอมรับข้อบกพร่อง ความขุ่นมัว ความอ่อนแอ ที่เราเคยมองเป็นศัตรู เมื่อเราเปลี่ยนมุมมอง เหล่าศัตรูในใจกลับกลายเป็นครู ทุกความเจ็บปวดกลายเป็นบทเรียน และทุกความอ่อนแอเป็นพื้นที่ให้ความกรุณาเกิดขึ้น ใจที่รู้จักให้อภัยตนเองนั้น ย่อมมีความเมตตาต่อผู้อื่นได้ลึกซึ้งกว่าเดิม ในเส้นทางนี้ เราจะพบโมเมนต์ที่ต้องหยุด เวลาที่อดีตผุดขึ้นมาทำร้าย เวลาที่ความกลัวแห่งอนาคตฉายเป็นภาพมายา แต่การเดินลำพังเปิดโอกาสให้เราเผชิญภาพเหล่านั้นด้วยสติ เห็นความคิดเกิดขึ้น เห็นความคิดดับลง เห็นความรู้สึกพัดผ่านไปเหมือนเมฆ ไม่ต้องตามจับ ไม่ต้องทำให้มันกลายเป็นตัวตน เพียงเห็นแล้วปล่อย นี่คือการฝึกอิสรภาพอย่างอ่อนโยน ไม่ใช่การบังคับแต่เป็นการยอมรับความเป็นจริง และไม่ยึดถือมันเป็นสิ่งถาวร เมื่อเราเดินคนเดียว เราจะเรียนรู้การฟัง ฟังเสียงหัวใจที่แท้ ฟังการเต้นของปอด ฟังคำสอนของก้าวเท้า ฟังเสียงธรรมชาติที่อาจเคยถูกกลบด้วยความวุ่นวาย การฟังนี้ไม่ต้องการการวิเคราะห์มากมาย มันต้องการการอยู่กับการยอมรับ และการเปิดใจให้สิ่งที่ได้ยินมีผลต่อเราในรูปแบบที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง การเดินลำพังยังสอนให้รู้จักความรับผิดชอบอันแท้จริง เมื่อไม่มีคนคอยเตือน ไม่มีใครคอยค้ำจุน เราต้องเป็นผู้รับผิดชอบการดูแลใจตนเอง ดูแลความคิดดูแลการกระทำดูแลการพูดคุยกับตนเอง และเมื่อเราได้รับผิดชอบเช่นนี้อย่างสม่ำเสมอ ใจก็จะเข้มแข็งแต่ไม่แข็งกระด้าง มันจะเป็นความเข้มแข็งที่มีพื้นฐานจากความเข้าใจ ไม่ใช่จากการปกป้องตัวตนด้วยกำแพงสูง บางครั้งบนทางเดินลำพัง เราอาจพบความเหงาที่ลึกจนเหมือนจะกลืนทุกสิ่ง แต่อย่าลืมว่าความเหงานั้นไม่ใช่ศัตรู มันเป็นเกราะที่ชำระเรา มันเป็นกระจกที่สะท้อนความปรารถนาความยังไม่สมบูรณ์ และเมื่อเราได้เห็นมันด้วยใจที่ไม่ตัดสิน เราจะพบว่าความเหงานั้นทำให้เราเป็นมนุษย์เต็มรูปแบบ ทำให้ความรักต่อชีวิตมีความอ่อนโยนมากขึ้น เพราะความรักที่ไม่ได้มาจากการเติมเต็มตนเองจากภายนอก เป็นความรักที่มาจากการรู้จักปล่อยและยอมรับภายใน อย่ากลัวการตัดสินใจที่ต้องทำด้วยตัวเอง เพราะการตัดสินใจเช่นนั้นจะลับคมปัญญาให้ฉลาดขึ้น การเดินลำพังเปิดเวทีให้ปัญญาได้พูดโดยไม่ถูกรบกวน ให้ปัญญาได้ถามคำถามที่ลึกกว่า และให้คำตอบที่ไม่อาศัยอคติของคนอื่น การไตร่ตรองแบบนี้อาจช้า แต่เมื่อคำตอบมาถึง มันมั่นคง มันไม่หวั่นไหวง่ายๆ เพราะเกิดจากการรู้จริง ไม่ใช่จากเสียงภายนอกที่โคลงเคลง บางวันเราอาจรู้สึกหิวโหยหาความเชื่อมโยง อยากมีใครสักคนเข้าใจ อยากมีมือสักข้างจับเวลาเดินให้มั่นคง แต่การเรียนรู้ที่จะพึ่งตนเองไม่ใช่การปิดกั้นความสัมพันธ์ แต่เป็นการสร้างสัมพันธ์จากความสมบูรณ์ภายใน เมื่อเราเต็ม เราจึงสามารถให้ได้โดยไม่คาดหวัง เมื่อเราไม่ต้องการเติมความว่างของตนด้วยคนอื่น การอยู่ร่วมกับผู้อื่น จะเป็นการแบ่งปันที่แท้จริง ไม่ใช่การเติมช่องโหว่ให้เต็มด้วยเงื่อนไขและข้อผูกมัด การฝึกใจให้ไม่กลัวการเดินลำพังคือการฝึกให้ใจรู้จักความจริงของอารมณ์ เรียนรู้ว่าอารมณ์มาแล้วไป ไม่ใช่ตัวตน เรียนรู้ที่จะตั้งอยู่ในกลางกระแสไม่ถูกพัดพาไปตามลม และเมื่อเราฝึกซ้ำไปซ้ำมา ใจจะเกิดความยืดหยุ่น เหมือนต้นไม้ที่โค้งเมื่อพายุมา ไม่หัก แต่กลับตั้งตรงอีกครั้งเมื่อพายุผ่านไป ในขั้นลึกกว่า การเดินลำพังยังชักนำเราไปสู่การเข้าใจธรรมชาติของความสัมพันธ์ ว่าทุกความสัมพันธ์เป็นการพบปะชั่วคราว เข้ามาเพื่อให้เราเรียนรู้บทบาทต่างๆ และจากไปเมื่อหน้าที่เสร็จสิ้น เมื่อเราเข้าใจเช่นนี้ การจากลาไม่ใช่ความสิ้นหวัง แต่เป็นบทเรียนในการปล่อย การปล่อยที่เกิดจากความเข้าใจ ไม่ใช่จากความยอมจำนน ให้เราจดจำไว้เสมอ การเดินคนเดียว ไม่ใช่การแก้แค้นต่อโลก ไม่ใช่การปลีกวิเวกเพื่อหนีความจริง แต่มันคือการเปิดหูเปิดตาให้ชัด ให้เราได้เรียนรู้รากของความทุกข์และรากของความสุข ให้เราได้สืบค้นคำตอบว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้ใจสงบจริงๆ และเมื่อเราได้คำตอบนั้น เราจะไม่ไปร้องขอมันจากภายนอกอีกต่อไป ให้เราพิจารณาก้าวแต่ละก้าวที่เหยียบลงบนพื้น อย่ามองเพียงปลายเท้าแต่จงสังเกตทั้งร่างกายที่เคลื่อน หายใจที่มาแล้วไป ความรู้สึกที่ผุดขึ้นมาโดยไม่ต้องรีบปฏิเสธ เพราะการฝึกเช่นนี้สอนให้ใจค่อยๆกลายเป็นผู้สังเกต ไม่ใช่ผู้ถูกลากไปตามกระแส เมื่อเราเป็นผู้สังเกต เราจะเห็นความคิดที่เคยเป็นนายของเราในอดีตค่อยๆลดอำนาจลง ความต้องการที่จะพิสูจน์ตัวเองให้ใครเห็นจะค่อยๆเบาบางลง และในช่องว่างนั้นเอง ปัญญาเริ่มมีที่ว่างจะเกิดขึ้น การเดินลำพังช่วยให้เราเห็นขอบเขตของความต้องการทั้งหลาย เราจะรู้ว่าความต้องการบางอย่างเป็นเพียงรูปร่างของความเคยชิน เราต้องการคำชมเพื่อเติมความมั่นใจ ต้องการความใกล้ชิดเพื่อบรรเทาความกลัว แต่เมื่อใจก้าวออกมาอยู่เพียงลำพัง เราจะได้ทดสอบว่าอะไรคือของจริงที่ยังคงอยู่หลังการสูญเสียคำชม และการห้อมล้อม และเมื่อตรวจสอบอย่างซื่อสัตย์ เราอาจค้นพบความเรียบง่ายที่สงบ ความเรียบง่ายที่ไม่ต้องอาศัยป้ายกำกับ ไม่ต้องร้องขอการรับรองจากผู้อื่น ในเวลาที่หัวใจเจ็บปวด เพราะความทรงจำ จงฝึกให้ความทรงจำนั้นไม่กลายเป็นตู้เก็บของที่เราเข้าไปแอบซ่อนตัว ให้มันเป็นเพียงภาพที่ผ่านไป เหมือนเมฆที่เคลื่อนผ่านท้องฟ้า เราไม่จำเป็นต้องวิ่งตามเมฆหรือพยายามปักธงไว้บนเมฆ แต่ให้ยอมรับว่าเมฆมาแล้วเมฆไป การยอมรับเช่นนี้ไม่ใช่การปลีกตัวจากความรู้สึก แต่เป็นการให้ความเคารพต่อมันด้วยความมีสติ เมื่อเราเข้าใจเช่นนี้ ความเจ็บปวดแม้ยังคงอยู่ แต่แรงกระทบของมันต่อใจจะค่อยๆลดลง และในที่สุดจะเหลือเพียงการจดจำที่อาจอ่อนโยน การเดินคนเดียวยังเปิดพื้นที่สำหรับการสนทนากับความตาย ไม่ใช่เพื่อทำให้ชีวิตหม่นหมอง แต่เพื่อให้เราเรียนรู้คุณค่าของทุกลมหายใจ เมื่อเรารู้ว่าทุกสิ่งมีวันดับ การกระทำของเราในปัจจุบันจะมีน้ำหนักขึ้น เราจะเลือกพูดเลือกทำด้วยความอ่อนโยนมากขึ้น ไม่ใช่เพื่อคาดหวังผลตอบแทน แต่เพื่อการให้ที่บริสุทธิ์ การเดินลำพังทำให้เราได้ทบทวนว่าชีวิตนี้สั้น และการใช้มันอย่างมีสติคือการถวายชีวิตด้วยความหมายที่แท้จริง ในเส้นทางที่ไม่มีผู้ร่วมทาง เราจะได้ทดลองความเงียบในระดับต่างๆ เงียบที่น่ากลัวเงียบที่เยียวยาและเงียบที่เปิดช่องให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในใจได้พูด อย่าปฏิเสธความเงียบเหล่านั้น ให้ยอมรับมันเหมือนเพื่อนผู้มาเยือน บางครั้งความเงียบจะทำให้เราสะดุ้งกับสิ่งที่เก็บไว้ภายใน แต่ถ้าเราอยู่กับมันด้วยเมตตา ความเงียบนั้นจะกลายเป็นโต๊ะเรียนของปัญญา สถานที่ที่เราเรียนรู้การถามคำถามที่ลึกกว่าเดิม และรับคำตอบที่ไม่จำเป็นต้องใช้คำพูดเสมอไป การเดินลำพังไม่ได้หมายความว่าเราต้องตัดขาดจากผู้อื่น แต่เป็นการเลือกที่จะไม่ให้ความต้องการที่จะอยู่ร่วมกับผู้อื่นกลายเป็นโซ่ที่มัดใจเรา เราสามารถพบปะได้อย่างอิสระพูดคุยได้อย่างเป็นธรรมชาติ และจากกันได้โดยไม่ต้องแบกความขมขื่น ความสัมพันธ์เช่นนี้ไม่ขึ้นอยู่กับความต้องการเติมเต็มตนเอง แต่มันเป็นการพบปะระหว่างสองความมั่นคงภายในที่มาแลกเปลี่ยนกันด้วยความเอื้อเฟื้อ ให้ฝึกสนทนากับความกลัวอย่างอ่อนโยน อย่าไล่ความกลัวไปให้พ้น แต่เอามันมานั่งลงข้างหน้าแล้วมองตา ถามความกลัวว่ามาจากไหน มันเป็นเสียงของอดีตหรือเสียงของการคาดเดาอนาคต เมื่อจับต้นชนปลายได้ เราจะไม่ถูกมันหลอกให้ละทิ้งเส้นทาง การเผชิญหน้าด้วยความอยากรู้ไม่ใช่การท้าทาย แต่เป็นการรับเชิญให้กลายเป็นผู้รู้ที่มีความสงบ มีบทฝึกสั้นๆที่เหมาะสำหรับการเดินลำพัง คือการตั้งเจตนาแต่ละเช้าก่อนออกก้าว เจตนานั้นไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ แต่เป็นแสงเล็กๆที่นำทาง อาจเป็นเจตนาที่ว่า วันนี้ข้าจะมีสติในทุกก้าว ข้าจะรับรู้ความรู้สึกโดยไม่ตัดสิน เจตนาเช่นนี้จะกลายเป็นเข็มทิศเมื่อถนนมีหลุมบ่อ เมื่อใจสั่นไหว ให้เจตนานั้นเตือนเราให้กลับมาสู่กายกับลมหายใจ และเมื่อเดินจบวัน ให้หยุดฟังสิ่งที่ผ่านเข้ามาในใจ นี่คือการรื้อสร้างนิสัยของการเป็นผู้รู้ไม่ใช่ผู้ถูกลากจูง บางครั้งการเดินลำพังเปิดประตูสู่ความคิดสร้างสรรค์ที่เราไม่เคยรู้จัก ในความเงียบ ความคิดแปลกใหม่จะมาเยือน ความคิดที่ไม่ต้องการยินยอมจากสังคม ความคิดที่กล้าจะเป็นจริง เพราะมาจากรากของใจ ให้เราจดบันทึกสิ่งเหล่านั้น อย่าให้มันเลื่อนหายไปกับก้าวเท้า เพราะความคิดสร้างสรรค์เช่นนี้เป็นพลังที่ทำให้ชีวิตมีสีสัน โดยไม่ต้องอาศัยเสียงปรบมือจากผู้อื่น ในขณะที่เราเดิน ถ้าเจอคนที่ต้องการความช่วยเหลือ อย่าลืมว่าการช่วยเหลือผู้อื่นไม่ขัดแย้งกับการเป็นอิสระ ในทางตรงกันข้าม การช่วยเหลือที่มาจากความอิสระภายในมีคุณค่าและความยั่งยืนมากกว่า เราจะให้โดยไม่คาดหวังการตอบแทน และการให้เช่นนี้จะไม่ทำให้เราว่างเปล่า แต่กลับเติมเต็มด้วยความหมายที่ลึกซึ้งกว่าเดิม อย่าหลงเชื่อว่าการเป็นคนโดดเดี่ยวคือการยอมแพ้ เพราะจริงๆแล้วมันเป็นการฝึกความกล้าหาญชนิดหนึ่ง กล้าหาญที่จะยืนด้วยตัวเอง กล้าหาญที่จะยอมรับความอ่อนแอ กล้าหาญที่จะพร้อมเปลี่ยนแปลง และกล้าหาญที่จะรักโดยไม่ต้องยึดถือ ผู้กล้าหาญเช่นนี้ไม่ต้องการแสดงออกให้โลกยอมรับเพราะรากฐานของเขาแข็งแรงจากภายใน การเดินลำพังยังให้บทเรียนเรื่องเวลา เมื่อไม่มีเสียงรบกวน เวลาแต่ละนาทีจะมีความหมาย เราจะเรียนรู้ที่จะชื่นชมชั่วขณะเล็กน้อย เช่นเงาร่มไม้ กลิ่นฝนบนถนน หยดน้ำที่ไหลลงจากใบไม้ ช่วงเวลาที่เรียบง่ายเช่นนี้คือน้ำหล่อเลี้ยงจิต เมื่อเราเก็บชั่วขณะเหล่านี้ไว้ ชีวิตจะเต็มไปด้วยความอิ่มเอมที่ไม่ต้องซื้อหา การยืนหยัดในความเป็นอิสระไม่ได้หมายความว่าเราต้องแข็งกระด้างต่ออารมณ์ แต่หมายถึงการยอมให้ความอ่อนโยนมีที่ยืน การยอมให้หัวใจร้องให้เมื่อมันต้องการร้อง และการยอมให้หัวใจหัวเราะเมื่อมันรู้สึกเบิกบาน อิสระที่แท้คือการเป็นของตนเองทั้งในความทุกข์และในความสุข ไม่ยึดติดกับภาพของความสำเร็จหรือความล้มเหลว แต่ยืนอยู่กับความจริงของปัจจุบัน ยังมีเรื่องต้องเล่าต่ออีกมาก เกี่ยวกับการฝึกเจตนาในแต่ละก้าว เทคนิคการหายใจเมื่อตกอยู่ในวังวนของความคิด วิธีการเปลี่ยนความเหงาให้เป็นเพื่อน และการสร้างบทสนทนาภายในที่ช่วยปลุกความกรุณา ผมจะเล่าให้ต่อไปตามที่ท่านต้องการ และผมจะยังไม่สรุปจนกว่าท่านจะสั่ง ให้เราพิจารณาก้าวแต่ละก้าวที่เหยียบลงบนพื้น อย่ามองเพียงปลายเท้าแต่จงสังเกตทั้งร่างกายที่เคลื่อน หายใจที่มาแล้วไป ความรู้สึกที่ผุดขึ้นมาโดยไม่ต้องรีบปฏิเสธ เพราะการฝึกเช่นนี้สอนให้ใจค่อยๆกลายเป็นผู้สังเกต ไม่ใช่ผู้ถูกลากไปตามกระแส เมื่อเราเป็นผู้สังเกต เราจะเห็นความคิดที่เคยเป็นนายของเราในอดีตค่อยๆลดอำนาจลง ความต้องการที่จะพิสูจน์ตัวเองให้ใครเห็นจะค่อยๆเบาบางลง และในช่องว่างนั้นเอง ปัญญาเริ่มมีที่ว่างจะเกิดขึ้น การเดินลำพังช่วยให้เราเห็นขอบเขตของความต้องการทั้งหลาย เราจะรู้ว่าความต้องการบางอย่างเป็นเพียงรูปร่างของความเคยชิน เราต้องการคำชมเพื่อเติมความมั่นใจ ต้องการความใกล้ชิดเพื่อบรรเทาความกลัว แต่เมื่อใจก้าวออกมาอยู่เพียงลำพัง เราจะได้ทดสอบว่าอะไรคือของจริงที่ยังคงอยู่หลังการสูญเสียคำชม และการห้อมล้อม และเมื่อตรวจสอบอย่างซื่อสัตย์ เราอาจค้นพบความเรียบง่ายที่สงบ ความเรียบง่ายที่ไม่ต้องอาศัยป้ายกำกับ ไม่ต้องร้องขอการรับรองจากผู้อื่น ในเวลาที่หัวใจเจ็บปวด เพราะความทรงจำ จงฝึกให้ความทรงจำนั้นไม่กลายเป็นตู้เก็บของที่เราเข้าไปแอบซ่อนตัว ให้มันเป็นเพียงภาพที่ผ่านไป เหมือนเมฆที่เคลื่อนผ่านท้องฟ้า เราไม่จำเป็นต้องวิ่งตามเมฆหรือพยายามปักธงไว้บนเมฆ แต่ให้ยอมรับว่าเมฆมาแล้วเมฆไป การยอมรับเช่นนี้ไม่ใช่การปลีกตัวจากความรู้สึก แต่เป็นการให้ความเคารพต่อมันด้วยความมีสติ เมื่อเราเข้าใจเช่นนี้ ความเจ็บปวดแม้ยังคงอยู่ แต่แรงกระทบของมันต่อใจจะค่อยๆลดลง และในที่สุดจะเหลือเพียงการจดจำที่อ่อนโยน การเดินคนเดียวยังเปิดพื้นที่สำหรับการสนทนากับความตาย ไม่ใช่เพื่อทำให้ชีวิตหม่นหมอง แต่เพื่อให้เราเรียนรู้คุณค่าของทุกลมหายใจ เมื่อเรารู้ว่าทุกสิ่งมีวันดับ การกระทำของเราในปัจจุบันจะมีน้ำหนักขึ้น เราจะเลือกพูดเลือกทำด้วยความอ่อนโยนมากขึ้น ไม่ใช่เพื่อคาดหวังผลตอบแทน แต่เพื่อการให้ที่บริสุทธิ์ การเดินลำพังทำให้เราได้ทบทวนว่าชีวิตนี้สั้น และการใช้มันอย่างมีสติคือการถวายชีวิตด้วยความหมายที่แท้จริง ในเส้นทางที่ไม่มีผู้ร่วมทาง เราจะได้ทดลองความเงียบในระดับต่างๆ เงียบที่น่ากลัวเงียบที่เยียวยาและเงียบที่เปิดช่องให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในใจได้พูด อย่าปฏิเสธความเงียบเหล่านั้น ให้ยอมรับมันเหมือนเพื่อนผู้มาเยือน บางครั้งความเงียบจะทำให้เราสะดุ้งกับสิ่งที่เก็บไว้ภายใน แต่ถ้าเราอยู่กับมันด้วยเมตตา ความเงียบนั้นจะกลายเป็นโต๊ะเรียนของปัญญา สถานที่ที่เราเรียนรู้การถามคำถามที่ลึกกว่าเดิม และรับคำตอบที่ไม่จำเป็นต้องใช้คำพูดเสมอไป การเดินลำพังไม่ได้หมายความว่าเราต้องตัดขาดจากผู้อื่น แต่เป็นการเลือกที่จะไม่ให้ความต้องการที่จะอยู่ร่วมกับผู้อื่นกลายเป็นโซ่ที่มัดใจเรา เราสามารถพบปะได้อย่างอิสระ พูดคุยได้อย่างเป็นธรรมชาติ และจากกันได้โดยไม่ต้องแบกความขมขื่น ความสัมพันธ์เช่นนี้ไม่ขึ้นอยู่กับความต้องการเติมเต็มตนเอง แต่มันเป็นการพบปะระหว่างสองความมั่นคงภายในที่มาแลกเปลี่ยนกันด้วยความเอื้อเฟื้อ ให้ฝึกสนทนากับความกลัวอย่างอ่อนโยน อย่าไล่ความกลัวไปให้พ้น แต่เอามันมานั่งลงข้างหน้าแล้วมองตา ถามความกลัวว่ามาจากไหน มันเป็นเสียงของอดีตหรือเสียงของการคาดเดาอนาคต เมื่อจับต้นชนปลายได้ เราจะไม่ถูกมันหลอกให้ละทิ้งเส้นทาง การเผชิญหน้าด้วยความอยากรู้ไม่ใช่การท้าทาย แต่เป็นการรับเชิญให้กลายเป็นผู้รู้ที่มีความสงบ อย่ากลัวที่จะขอความช่วยเหลือเมื่อจำเป็น การเดินคนเดียวไม่ได้หมายความว่าต้องทำทุกสิ่งคนเดียว ความแตกต่างคือการขอความช่วยเหลือ เพราะตระหนักว่าเราต้องการจริงๆ ไม่ใช่เพราะกลัวหรือความขาด การขอความช่วยเหลือเช่นนี้เกิดจากความกล้าหาญและปัญญาไม่ใช่จากความหิวกระหายในใจ และเมื่อได้รับความช่วยเหลือเรียนรู้ที่จะรับด้วยความขอบคุณโดยไม่ยึดถือเป็นข้อผูกมัดต่อผู้ให้ ในบางช่วงของการเดิน อาจมีเสียงจากภายในที่บอกให้เราหยุดทั้งหมดและหลบหนี เสียงนั้นอาจเป็นความเหนื่อยล้าหรือการป้องกันตนเอง ฟังเสียงนั้นอย่างเมตตาแต่ให้ถามตนเองว่าเสียงนั้น มาจากความจริงหรือมาจากความกลัวเก่าที่ยังไม่ถูกเยียวยา ถ้ามาจากความเหนื่อยจริงๆให้พัก ถ้ามาจากความกลัวให้ตั้งใจฝึกอีกครั้ง การจำแนกระหว่างสองอย่างนี้ เป็นทักษะที่ต้องฝึกแต่จะนำทางเราให้ไม่หลงไปในกับดักของการหลีกหนีหรือการทำร้ายตัวเองโดยไม่จำเป็น การเดินลำพังยังเป็นโอกาสทองสำหรับการฝึกความกรุณาต่อตนเอง เมื่อเราทำผิดพลาดให้พูดกับตนเองด้วยถ้อยคำที่เราอยากให้เพื่อนพูดกับเรา ให้ใช้เวลาเข้าใจว่าการเติบโตไม่ใช่เส้นตรงแต่เป็นวงเวียนของการลองผิดลองถูก การให้อภัยตัวเองจะทำให้เราเปิดพื้นที่สำหรับการปรับปรุง โดยไม่ถูกพันธนาการด้วยความอับอายหรือความเครียดแค้น และเมื่อตัวเองได้รับการเยียวยาเราจะสามารถส่งต่อความกรุณานั้นสู่ผู้อื่นได้จริงใจยิ่งขึ้น ท้ายที่สุดการเดินลำพังจะนำเราไปสู่ความเข้าใจว่าชีวิต เป็นการเดินทาง ไม่ใช่การแข่งขัน ไม่จำเป็นต้องถึงที่หมายอย่างสมบูรณ์เพื่อรู้สึกว่ามีค่า คุณค่าของชีวิตอยู่ที่การมีสติในแต่ละก้าว อยู่ที่การใส่ใจต่อสิ่งเล็กน้อยที่เราพบระหว่างทาง และอยู่ที่ความกล้าที่จะยอมรับว่าบางครั้งเราจะหลงทางและบางครั้งเราจะพบทางกลับบ้าน สรุป การเดินลำพังเป็นการฝึกใจที่ลึกซึ้ง เมื่อไม่กลัวการเดินคนเดียวใจจะได้พบสติปัญญาและเมตตาต่อตนเอง การฝึกสังเกตก้าวและลมหายใจช่วยลดอำนาจของความคิดวนซ้ำ การยอมรับความเจ็บปวดเป็นครูเปลี่ยนความทุกข์เป็นปัญญา การตั้งขอบเขต และการขอความช่วยเหลืออย่างมีสติสร้างความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพ และการฝึกสม่ำเสมอจะทำให้อิสรภาพภายในเติบโตอย่างมั่นคง ชีวิตจึงกลายเป็นการเดินด้วยความหมาย ไม่ใช่การแสวงหาการยอมรับจากภายน